สวัสดีครับ เชฟขวดหัวครัวมาแล้วนะครับ วันนี้งดปลาก่อนนะครับ เอือมครับ วันนี้จะทำน้ำพริกกะปิกับไข่เจียวผักชะอมนะครับ เดี๋ยวจะเจียวไข่กันก่อนนะครับ แล้วค่อยตำน้ำพริกครับ นี่ไข่เจียวผมจะซอยชะอมใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทอดเลยนะครับ
ไม่เหมือนกัน
ตั้งน้ำมันร้อนๆพร้อมที่จะทอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จกันนะครับ นี่นะครับ ไข่เจียวเราก็ทอดเสร็จแล้วครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะมาตำน้ำพริกกะปิต่อแล้วนะครับ ผสมของน้ำพริกกะปิก็คือพริกกระเทียม น้ำตาล แล้วก็กะปิ
แม่
แล้วก็
ครูหยกบอก
มะนาวรอครับ
ให้ล้างสีผ้าให้
เราก็จะตำรวมทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวบีบมะนาวใส่นะครับ ตำรวมกันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรุงนะครับ บีบมะนาวใส่ครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ รสชาติก็เปรี้ยวเค็มหวาน ผมชอบแบบนี้ครับ ใครจะชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงกันเอาเองเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผักเยอะๆ แบบจุใจกันไปเลยนะครับ น้ำพริกกะปิ กับผัก ไข่เจียวชะอมครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เชฟขวดหัวครัวรังสรรค์เมนูครับ ขอบคุณครับ